ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสที่จะมีคดีความถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกนินทาว่าร้ายได้หรือเป็นช่วงที่คุณจะลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่มันไม่ดีลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขเช่นใครที่ชอบกินเบียร์กินเหล้าสูบบุหรี่ก็จะลุ่มหลงมัวเมาในการของสูบบุหรี่กินเหล้าเที่ยวกลางคืนเที่ยวสังคมติดเพื่อนก็คือมันจะเป็นภาวะที่ว่าช่วงนี้จะลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่ไม่ดีได้ง่ายสิ่งที่เป็นอบายมุขได้ง่ายนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็จะแปลว่า ห้ามไม่ใครหยิบยืมเงินห้ามให้เพื่อนหยิบยืมเงินไม่งั้นคุณจะไม่ได้คืนเงินหรือมีโอกาสที่จะถูกโกงเงินถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นได้หรือเป็นช่วงที่คุณจะ มีโอกาสที่จะ บริหารจัดการหรือในเรื่องการดำเนินชีวิตผิดพลาดได้หรือมีเรื่องเสียหายมีเรื่องอื้อฉาวกับคุณได้ด้วยเช่นกัน นะคะ ต่อมาเรื่องเงินดาวการเงินช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับหลักทรัพย์เช่นบ้านรถร้านสำนักงานหรือยวดยานพาหนะนำเงินไปลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือมีไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณจะเสียเงินไปกับบ้านกับรถกับร้านค้าสำนักงานกับที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์นะคะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ดวงยังแปลว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ มีหัวคิดในการลงทุนหรือ แต่ต้องบอกว่าในเรื่องการลงทุนค้าขายเนี่ยในช่วงดังกล่าวมีโอกาสที่จะลงทุนผิดคิดผิดหรือว่า มีเหตุให้ค้าขายลงทุนอะไรไปมีโอกาสที่จะไม่ได้ผลกำไรตามที่ต้องการนะคะต่อมาดวงชะตาในเรื่องของเพื่อนช่วงนี้เพื่อนจะไม่ดีเพื่อนไม่จริงใจเจอเพื่อนที่นำความเดือดร้อนนำความอึดอัดคับใจมาสู่ดวงชะตานะคะ หรือจะแปลว่าเพื่อนดีๆเนี่ย จะห่างหายไปจากเพื่อนไม่ดีจะมาอยู่ใกล้ๆเป็นต้นนะคะแล้วก็ต่อมาในเรื่องของ ดวงชะตาชมอีกว่าชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสที่จะได้ที่อยู่อาศัยใหม่ ได้อสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วยนะคะเช่นในบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานหรือยวดยานพาหนะ การได้มาจะได้มาจากการที่คุณไปเช่าไปซื้อหรือมีคนโอนให้ก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ในเรื่องของลูกเนี่ยท่านใดที่มีลูกมีหลานลูกหลานก็ยังให้คุณยังให้การช่วยเหลือดีนะแต่ว่าถ้าท่านใดที่มีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารก็ยังให้คุณให้การเกื้อกูลหรือว่าเขายังเชื่อฟังในคำสั่งของคุณ ส่วนในด้านของสุขภาพต่างๆก็ต้องระวังเกี่ยวกับสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดกันให้ดีนะคะ การใช้สายตาเยอะแล้วก็เกี่ยวกับพวกการกิน อาหารต่างๆมีโอกาสที่จะเป็นเกี่ยวกับความดัน ไมเกรนเกิดขึ้นได้เรื่องของการคิดมาก แล้วก็ดวงเนี่ยช่วงนี้จะมีคนอิจฉาริษยามีคนไม่ชอบคุณด้วยนะคะมีโอกาสที่จะ กระทบกระทั่งคนรอบข้างเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะ มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินบางส่วน หรือมีการสร้างหนี้สินเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องความรักต้องบอกว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยถ้ามีคู่คู่จะเจ็บป่วย มีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อม หรือมีเป็นช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยจะทะเลาะกันมากขึ้น มีเรื่องไม่เข้าใจกันมากขึ้น ขัดแย้งกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงดังกล่าวเนี่ยในเรื่องความรักเนี่ย ก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ในช่วงดังกล่าวเนี้ย ไม่เช่นนั้นเนี่ยคนรักจะเจ็บป่วยด้วยนะคะ หรือคนรักจะนำปัญหานำความเดือดร้อนมาให้ คู่ครองจะสร้างปัญหา หรือสร้างความไม่ดีมาให้ สร้างความอึดอัดคับใจมาให้กับเจ้าชะตาด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงชะตายังบอกอีกว่า ชาวราศีมีนสำหรับคนโสดนะ คนโสดก็ช่วงนี้ความรักยังไม่ค่อยดีนัก นะคะ ถ้าเจอใครคบหาใครมีแต่คนไม่จริงใจนะคะ เจอรักที่ไม่จริง เจอรักที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างกับคุณ หรือคุณมีผลประโยชน์กับเขา ในห่วงหนึ่งเขาก็จะอยู่คุณ พอหมดผลประโยชน์เขาก็จะไป หรือว่าเขาจะ มาหายหายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เดือนตุลาคมเนี้ยลัคนาราศีมีนเนี่ยความรักยังไม่ค่อยเด่น นะคะ ถ้าคนโสดถ้าอยู่คนเดียวก็ถือว่าดีไปแต่ถ้าแบบมีคนเข้ามาคุยหรือแบบคิดคบหากับใครเนี่ย ก็จะมีเรื่องให้ อึดอัดคับใจหรือมีเรื่องให้เหนื่อยในความรักด้วย แล้วก็เรื่องงานนะดาวการงานโชว์มาว่าเป็นช่วงที่ มีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลงทางการงานครั้งใหญ่นะคะ หรือมีการย้ายงานโยกย้ายงานนะคะ มีเหตุให้งานบางอย่างเสียหายเกิดขึ้นได้ หรือมี งานพังงานเสียหาย มีคนไม่ชอบในที่ทำงาน มีเหตุให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงาน ลาออกจากงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ดวงอ่ะ มีโอกาสมีช่องทางรายได้จากต่างประเทศด้วยนะคะ หรือได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยเช่นกัน ท่านใดที่อยู่ต่างประเทศก็งานจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือขึ้น แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ทำงานที่ต่างประเทศก็จะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่าถ้าทำงานในบริษัทของเครือต่างประเทศก็จะดี แล้วก็งานเนี่ยมีโอกาสที่จะ ดวงการงานมันโชว์ว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะขยันโฟกัสไปที่การทำงานมากขึ้น แต่ท่านใดถ้ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานในช่วงเดือนตุลาคมก็ถือว่าจะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหตุให้ต้องพลิกผันเปลี่ยนแปลงทางการงานครั้งใหญ่ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้ แล้วก็ในช่วงดังกล่าวเนี่ยก็เป็นช่วงที่มีความเบื่อหน่ายทางการงานแบบ อยากที่จะลาออกจากงาน เบื่อเพื่อนร่วมงาน ต้องรับผิดชอบงานเยอะก็จะเป็นในลักษณะนั้นด้วยนะคะ ต่อมาดวงชะตาเนี่ยช่วงนี้ความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผยหรือถูกรั่วไหลหรือว่า ของมีค่านะคะจะถูกขโมยไปนะคะหรือลืมของมีค่าไว้ที่ใดที่หนึ่งแล้วมันจำไม่ได้ เช่นเงินหายกระเป๋าสตางค์หายเป็นต้นนะคะ แต่ใดๆก็ตามชาวลัคนาราศีมีนสิ่งที่ต้องระวังอย่างแรกก็คือให้ระวังในเรื่องของการถูกโกงนะแล้วก็คดีความต่างๆมีโอกาสเป็นได้แล้วก็ เป็นไปได้ในช่วงดังกล่าวเนี่ยให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะหรือว่าฝึกใจตัวเองให้มากๆเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะหลงผิดคิดผิดทำผิดหรือว่าถูกชักจูงได้ง่ายหรือว่าหลงในเรื่องของอบายมุขได้ง่ายท่านใดที่ชอบเที่ยวกลางคืนหรือว่าชอบกินชอบดื่มอะไรต่างๆมันมีโอกาสที่จะ นำสิ่งตรงเนี้ย ที่มันเป็นเกี่ยวกับ การลุ่มหลงมัวเมามันจะคุณจะเสียหายในด้านนี้นะคะจะมีเหตุให้คุณ มีความเสียหายจากสิ่งที่มันเป็นอบายหรือเช่นการสูบการดื่มต่างๆมันจะนำพาความเสียหายมาให้กับคุณได้ในช่วงดังกล่าวหรือมีโอกาสมีคดีความเกิดขึ้นได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ ก็โดยภาพรวมชาวลัคนาราศีมีนก็จะ มีประมาณนี้นะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย โชคลาภผลใครที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ อย่าเพิ่งเสี่ยงนะคะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคในด้านดังกล่าวช่วงนี้เดือนตุลาคมอย่าเพิ่งเสี่ยงถ้าเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะไม่ถูกชอบซื้อหวยก็มีโอกาสที่ไม่ถูกหวยนะคะ อย่าเพิ่งเสี่ยงโชคให้ ก็คือถ้าเสี่ยงไปมันก็จะมีแต่เสียมันจะ ดวงไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ลาภผลหรือได้โชคได้ลาภแต่อย่างใดนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าในเรื่องของการแนะนำก็คือถ้าคุณมีเงินหรือมีเงินสดอยู่ในมือเนี่ยให้แปลงไปเป็น อสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือว่าลงทุนในด้านอื่นก็จึงจะดีด้วยเช่นกันนะคะท่านใดที่สนใจที่อยากจะดูดวงก็สามารถดูดวงส่วนตัวได้นะเข้ามาสอบถามดูการดูดวงส่วนตัวได้เพราะว่าจะเป็นการทำนายโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะเวลาตกฟากเป็นรายบุคคลไปแต่ในที่นี้ทำนายแบบภาพรวมนะคะหรือส่วนท่านใดที่สนใจเรียน คอร์สสัตเลขการดูดวงนะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ด้วยเช่นกันขอบคุณค่ะ